ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติ เรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ เราต้องยอมรับกันว่า มีความเห็นที่แตกต่างหลากหลายกันมาก ส่วนใหญ่คิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น เป็นประเด็นที่ทุกคนอยากเห็นอยากทำ แต่ว่า สิ่งที่ เป็นปัญหาก็คือรายละเอียดของการจัดทำซึ่งอาจารย์ชูศักดิ์ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านชูศักดิ์ได้ชี้แจงได้ทำความเข้าใจแล้ว ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงเราก็จะพบว่า หากเราจัดการในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ รอบคอบ และคิดให้รอบด้าน มันอาจจะเป็นชนวนขัดแย้งอันใหม่เกิดขึ้นมาซึ่งตรงนั้นจะยิ่งเป็นปัญหาสำหรับประเทศชาติเรามากขึ้น ผมได้รับฟังความคิดเห็นจาก สมาชิกฝ่ายค้านได้พูดหลายเรื่อง ก็พยายามตั้งใจฟังอย่างดีเพราะคิดว่า ความคิดเห็นที่แตกต่างน่าจะเป็น สิ่งสำคัญที่เราจะทำให้การทำงาน โดยเฉพาะยิ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น แล้วก็ละเอียด ดูแลให้ ไม่สามารถไม่ให้มันสามารถแก้ปัญหาหรือไม่สามารถให้มันมาทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในสังคมเพิ่มขึ้น สิ่งที่ผมเห็นอยู่อย่างหนึ่ง ที่ได้รับฟังจากท่านก็คือ ผมคิดว่าท่าน พูดอภิปรายต่างๆที่เสนอแนะนั้น ด้วยความรู้สึกที่ กังวลใจมากเกินไป มองสิ่งที่รัฐบาลจะทำ เสมือนกับเป็นผู้ร้ายที่อยากจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ ผมคิดว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของประชาชน ที่ท่านนายกได้ยืนยันถึงแม้จะเป็นรัฐบาล 11 พรรค ก็เป็น 11 พรรคที่ร่วมตั้งกันมาด้วยการที่จะใช้ เป้าหมายที่ร่วมกันในการที่พยายามหนีออกจากความขัดแย้งให้ได้ เพราะนั้นความพยายามและความตั้งใจนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านได้พยายามอภิปรายหรือพยายามกล่าวหารัฐบาล ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ปัญหาความขัดแย้งในสังคม ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นในรัฐสภาเขาเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นอย่างที่อาจารย์ชูศักดิ์พูด ถ้าเราไม่มีความขัดแย้งหรือมีความชัดเจนตรงนี้มาก ปัญหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จไปแล้ว เพราะนั้นสิ่งที่สะท้อนได้ชัดเจนก็คือมันขัดแย้งกันไปหลายเรื่องและมันจะบานปลายไปหมด เราไม่ลืมรัฐบาลนี้ไม่ลืมว่าเราได้พูดอะไรกับพี่น้องประชาชนและนั่นคือ เป้าหมายที่ชัดเจนของเราในการที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ฉบับใหม่ที่จะสร้างขึ้นนี้มีความเป็นประชาธิปไตยให้มากขึ้น เท่าที่เราสามารถจะทำได้ และเราจะใช้ ความตั้งใจของเราอย่างสุดกำลังที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นเรื่องที่ตอบสนองผลประโยชน์ของประชาชนทุกกลุ่มในสังคมได้อย่างดี ผมอยากเรียน ให้ท่านสมาชิกทุกท่าน สบายใจ ว่าเรารัฐบาลเรามีความมั่นใจว่า รัฐบาลนี้จะแสดงเจตนาเจตจำนงที่ชัดเจน ให้เกิดความมั่นใจว่า เรา จะดำเนินการให้มีการลงมติ เรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทันที เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่จะประชุมครม.นัดแรก ตามที่เราได้ให้คำสัญญากับพี่น้องประชาชนท่านอย่ากังวลใจ เรายืนยันสิ่งที่เราคิดและเราก็จะทำ ปัญหามันอยู่ที่ว่า เราไม่ได้คิดจะทำในสิ่งที่ไม่สนใจผลที่จะเกิดขึ้นว่ามันจะเกิดประโยชน์ใดๆหรือไม่เกิดประโยชน์ใดๆ เราสนใจที่จะทำสิ่งที่อยู่กับความเป็นจริงแล้วก็ค่อยๆพัฒนาจากความเป็นจริงให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด เพราะนั้นครม.วันพรุ่งนี้ เราจะนำเอาวาระเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เข้าสู่การประชุมของครม.นัดแรกแน่นอน ท่านไม่ต้องกังวลใจ และเราจะมีการมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน เพื่อเร่งหาข้อสรุปที่ยังไม่มีข้อสรุปไม่มีข้อยุติอย่างที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวไปท่านชูศักดิ์ศิรินิลขออภัยที่เอ่ยนาม ท่านได้พูดและสะท้อนให้เห็นแล้วว่า มันมีความขัดแย้งมีความแตกต่างมีความล่มสลายจนไม่สามารถทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นคืบหน้าไปจนเป็นภาระที่เราต้องมาขยับขับเคลื่อนอยู่ทุกวันนี้ แล้วการกระทำโดยที่ไม่คำนึงถึงความเป็นจริงเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เรา ได้ความสำเร็จทีละขั้นทีละตอนที่จะทำให้มันเกิดสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในสังคมไทย เพราะนั้นเมื่อมีผู้รับมอบหมายที่ชัดเจนแล้วไปหาข้อสรุปที่ยังไม่มีข้อยุติซึ่งเป็นปัญหาอยู่เนี่ย จึงเป็นกระบวนการในขั้นตอนการทำประชามติที่จะเกิดขึ้น อย่างอยู่กับความเป็นจริงและอย่างให้ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันเพื่อจะได้ร่วมกันช่วยกันในการทำให้รัฐธรรมนูญนี้เกิดขึ้นได้จริง เราจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแน่นอน เราจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยความรอบคอบและให้เกิดผลได้อย่างเป็นจริงให้พี่น้องประชาชนได้รับ ผลความสำเร็จแล้วค่อยพัฒนาการมันไปเพื่อทำให้การความต้องการของทุกๆฝ่ายประสบความสำเร็จโดยหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น เหมือนความขัดแย้งในอดีตที่เกิดขึ้นมาในหลายทศวรรษ เพราะเรารู้ว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในหลายทศวรรษนั้น ได้ทำลาย ความคาดหวังของพี่น้องประชาชนและทำลายสภาพเศรษฐกิจ และก็หลายๆเรื่องในสังคม จนกระทั่งเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น จะยึดแนวทางในการให้ประชาชนทุกภาคส่วน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำสิ่งที่อาจจะแตกต่างกันบ้างก็คือท่านมองว่ามาถึงปั๊บ ลงมติปุ๊บแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกระบวนการที่ท่านคิดว่าประชาธิปไตยมันจะเกิด สิ่งที่เราคิดก็คือว่าเรามุ่งมั่นมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้น โดยคำนึงถึงว่าทำอย่างไรจึงจะหาความร่วมมือให้เป็นข้อยุติจากทุกๆฝ่าย ให้ยอมรับในความต้องการที่จะมีรัฐธรรมนูญแบบประชาธิปไตยแล้วก็ค่อยหาช่องทางในการที่จะเคลื่อนไหวทางสังคมทางรัฐธรรมนูญให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยมีจังหวะจากก้าวแล้วก็มีความ มั่นคงในสังคมไทยเราโดยหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เราก็ยังยึดมั่นแล้วก็จะประกาศที่ชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลนี้ยึดมั่น ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะอภิปรายอย่างไรว่า ทำไมต้องมีเงื่อนไขทำไมต้องไปล็อกข้อนั้นข้อนี้ เราล็อกตามรัฐธรรมนูญที่เป็นอยู่ปัจจุบันและก็ที่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนว่า เราจะไม่ต้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แต่เราจะร่วมจัดทำรัฐธรรมนูญที่เอื้อต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเอื้อต่อทุกฝ่ายทุกภาคส่วนเพื่อทำให้รัฐธรรมนูญนี้เป็นความต้องการของคนทุกส่วนจริงๆแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนได้ จึงตอบคำถามท่านว่าการประชุมครม.นัดแรกนั้น จะมี การลงมติของคณะรัฐมนตรีที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระแรกหรือไม่ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างท่านกับเราคือกระบวนการในการที่จะจัดทำให้มันเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นในวาระแรกแน่นอนแล้วก็ค่อยๆทำไปให้มันเกิดผลสำเร็จ ที่ประชาชนทุกคนคงจะคาดหวัง ส่วนเรื่องการกระจายอำนาจ ผมคิดว่าการวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง CEO ผู้ว่า CEO แล้วก็มองไปจนถึงว่านั่นคือการรวบอำนาจ การพยายามที่จะ ขยายอำนาจจากส่วนกลางพรรคเพื่อไทยไป ตกหลุมหรือว่าพรรคเพื่อไทยไปจำนนต่ออำนาจเก่า ผมก็คิดว่าท่านใช้แง่คิดการมองที่มองโลกในแง่ร้ายมากเกินไป ผมอยากให้ท่านเชิญชวนท่านมาร่วมกันมองในสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ ลดความขัดแย้งและก็แก้ไขปัญหาภายในสังคมเราอย่างรอบด้านอย่างทุกมิติ เรื่องกระจายอำนาจนั้น รัฐบาลในอดีตโดยเฉพาะยิ่งรัฐบาลไทยรักไทย หรือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจนถึงทุกวันนี้ เราเป็นพรรคที่พี่น้องประชาชนเชื่อมั่น ว่าเราพูดอาจจะน้อยกว่านโยบายที่มีอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราทำมากกว่าสิ่งที่เราพูด เราไม่อยากพูดมากๆแล้วทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านว่าท่านมั่นใจได้ เราได้พิสูจน์ตัวเราเองมาแล้วว่า ในหลายๆเรื่องที่เราพูดไว้เราจะทำถ้าเรื่องนั้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน การทำผู้ว่า CEO เป็นกระบวนการที่ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินที่มีอยู่ในปัจจุบันสามารถที่สร้างประสิทธิภาพในการดูแลพี่น้องประชาชนและก็การแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนได้อย่างดี ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกส่วน หากการบริหารราชการที่มีอยู่ที่ดูแลอยู่ในภูมิภาคนั้นสามารถเป็นเอกภาพมีประสิทธิภาพและก็แก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน มันสามารถทำควบคู่กันไปได้ กับการเลือกตั้งผู้ว่าซึ่งเราเห็นแตกต่างจาก พรรคการเมืองบางพรรค ที่คิดว่าอยู่ๆก็จะพิจารณาตัดสินใจเลือกผู้ว่าทั้งหมดในประเทศ ผมอยากเรียนให้ท่านได้คิดตระหนักตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งว่าหากทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยท่านลองดูว่าสังคมเนี่ยจะขยับขับเคลื่อนไปทางไหน แล้วปัญหาที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอะไรแล้วใครจะรับผิดชอบในสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เรายังยืนยันครับไม่มีกับกรอก ไม่มีพูดจาหลบเลี้ยว ว่าเราจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าเมื่อมีความพร้อมไม่ได้ทำทั้ง76จังหวัดเหมือนอย่างที่ท่านบางพรรคบางส่วนอยากเห็นอยากเป็น แล้วจริงๆหัวใจเรื่องการกระจายอำนาจนั้น สิ่งที่สำคัญไม่ใช่รูปแบบ สิ่งที่สำคัญคือ จิตวิญญาณของการกระจายอำนาจ ในอดีตพรรคไทยรักไทยเคยทำมา ผมยกตัวอย่างท่านเช่น กองทุนหมู่บ้านซึ่งเป็นที่รู้ประจักษ์กันของทุกฝ่าย กองทุนหมู่บ้านเริ่มต้นด้วยการที่จะกระจายเงินที่อยู่ในมือของรัฐ อยู่ที่การตัดสินใจของรัฐลงไปที่ประชาชนที่ชุมชนที่หมู่บ้าน ทั้งในเมืองและในชนบท หัวใจสำคัญคืออะไรหัวใจสำคัญของการกระจายอำนาจคือ ทรัพยากรและเงินอยู่ที่ใคร แล้วใครมีอำนาจในการตัดสินใจใช้ทรัพยากรนั้น กองทุนหมู่บ้านได้ประสบความสำเร็จ ในหลักคิดที่ทำให้ชุมชนในหมู่บ้าน มีเงิน หมู่บ้านละล้านทั้งหมด 70,000 หมู่บ้าน 70,000 ล้าน ที่เคยอยู่ในการตัดสินใจของรัฐราชการส่วนกลาง ไปอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนโดยพี่น้องประชาชนร่วมกัน คัดเลือก กรรมการในหมู่บ้านเพื่อมาตัดสินใจในการใช้เงิน แล้ว กองทุนหมู่บ้านก็เป็นที่ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบันแน่นอนอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในบางส่วนบางเสี้ยว แต่ว่าถ้าท่านดูจากการวิจัยของ World Bank ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน กองทุนหมู่บ้านละล้านก็ยังอยู่ในหมู่บ้านที่ทำให้เกิดประโยชน์โดยรวมทั้งหมดกับพี่น้องประชาชน นั่นคือการคิดเรื่องกระจายอำนาจที่สอดรับไปกับสังคมที่เป็นอยู่และให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน ไม่ได้คิดแต่เพียงรูปแบบ ผมคิดว่ารูปแบบไม่มีความสำคัญเท่า จิตวิญญาณของเนื้อเรื่องของเนื้อแท้ แต่ถ้ามันไปด้วยกันได้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะนั้นอยากให้ท่านได้หันกลับมาอย่าละเลยจิตวิญญาณของเรื่อง นะครับอย่าสนใจแต่รูปแบบเพราะนั้นมันจะไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ แล้วอยากให้มองอะไรที่เป็นบวก มองให้เห็นความตั้งใจจริงของทุกๆฝ่ายเพื่อจะให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นที่การร่วมมือกันมากกว่าความแตกแยก ก็ผมก็จะมีประมาณเท่านี้ที่อยากจะเรียนชี้แจงก็ถือว่า เรา สิ่งที่สำคัญที่เราต่างกัน แม้นจุดมุ่งหมายที่ฟังดูแล้วก็คงจะคล้ายกัน ก็คือ รัฐบาลเริ่มต้นที่ โลกของความเป็นจริง อยู่กับความเป็นจริงแล้วพัฒนาจุดบกพร่องจากความเป็นจริงให้มีอะไรที่ดีขึ้น รัฐบาลไม่ได้มองสิ่งที่เป็นความฝันแล้วก็อยู่กับความฝันแล้วก็ทำให้ความฝันนั้นบรรลุได้ยากลำบากแม้มันจะ สามารถ ประสบความสำเร็จได้ในบางส่วนบางด้าน ก็ขอบพระคุณครับ
ครับต่อไปทาง พรรคร่วมฝ่ายค้าน3ท่านน่าจะเป็น